เทศบาลนครพิษณุโลกนั้น ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก เป็นพื้นที่ในส่วนของภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย ตามแนวละติจูดที่ สิบหก องศาเหนือ สิบหก ลิบดา ห่างจากกรุงเทพมหานครไปทางทิศเหนือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆ คือ ทิศเหนือติดกับ อบต.หัวรอ และ อบต.อรัญญิก ทิศใต้ติดกับ อบต.ท่าทอง และ อบต.วัดจันทร์ ทิศตะวันออกติดกับ อบต.อรัญญิก ทิศตะวันตกติดกับ อบต.ท่าทอง และ อบต.บ้านคลอง เทศบาลเมืองพิษณุโลก เดิมประกาศเป็นสุขาภิบาลเมืองพิษณุโลก เมื่อปีเถาะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ครั้งเมื่อประเทศไทยได้ประกาศเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบบริหารอาณาจักรสยาม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จึงได้มีการประกาศพระราชกฤษฎีกา ยกเขตสุขาภิบาลเมืองพิษณุโลก เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งตรงกับวันอังคาร ขึ้น สิบห้า ค่ำปีกุน มีเขตพื้นที่ ห้าจุดแปดห้า ตารางกิโลเมตร การบริหารงานเทศบาลเมืองพิษณุโลก เป็นราชการบริหารส่วนท้องถิ่นรูปหนึ่ง โดยรัฐบาลกลางได้มอบอำนาจ หรือให้กระจายอำนาจมาให้ประชาชนในท้องถิ่นได้ปกครองตนเอง เพื่อเปิดโอกาสให้ทั้งประชาชนในท้องถิ่นได้อำนาจในการปกครอง ร่วมรับผิดชอบ เพราะถ้าอำนาจการปกครองมาจากประชาชนแล้ว ท้องถิ่นย่อมเป็นของประชาชน บริหารโดยประชาชน และเพื่อการอยู่ดีกินดีของประชาชนในท้องถิ่น ทำให้ท้องถิ่นมีการพัฒนาก้าวหน้า เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว ทั้งในด้านเศรษฐกิจและสังคม ตลอดจนเพิ่มอัตราของประชากร การขยายตัวของอาคารและที่อยู่อาศัย ต่อมาได้ดำเนินการขออนุมัติขยายเขตเทศบาลจากเดิม ห้าจุดแปดห้า ตารางกิโลเมตร เพิ่มขึ้นเป็น สิบแปดจุดสองหก ตารางกิโลเมตร และได้ประกาศเปลี่ยนแปลงขยายเขตตามประกาศพระราชกฤษฎีกาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ แปดสิบหก ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ลงวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง วิวัฒนาการของการจัดตั้งเทศบาลไทย เป็นพัฒนาการมาจากสุขาภิบาล หลังจากได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วได้มีการตราพระราชบัญญัติระเบียบราชการบริหารแห่งอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก และได้กำหนดให้เทศบาลเป็นองค์กรบริหารรูปแบบหนึ่งของราชการบริหารส่วนท้องถิ่น พร้อมได้ตราพระราชบัญญัติจัดระเบียบเทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ขึ้น ถือว่าเป็นกฎหมายฉบับแรก ว่าด้วยการจัดระเบียบบริหารการปกครองตนเองของเทศบาล จนครั้งสุดท้ายได้มีตราพระราชบัญญัติเทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ขึ้นใช้แทนกฎหมายเก่าทั้งหมด และยังคงมีผลบังคับใช้อยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ ปัจจุบันมีฐานะเป็นเทศบาลนครพิษณุโลก ตามพระราชกฤษฎีกา ยกฐานะเทศบาลเมืองพิษณุโลก เป็นเทศบาลนครพิษณุโลก ตั้งแต่วันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตามประกาศราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ หนึ่งร้อยสิบหก ตอนที่ สิบสี่ ก ลงวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
เดิมตั้งอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำน่าน ตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองพิษณุโลก ถนนบรมไตรโลกนาถ ลักษณะอาคารสำนักงานเป็นตึกแบบเก่ารูปตัวยู ด้านข้างสองข้างเป็นอาคารชั้นเดียว อาคารกลางเป็นสองชั้น แต่เดิมเคยใช้เป็นสุขาภิบาลมาก่อน เนื่องจากสถานที่ทำงานปัจจุบันไม่เพียงพอสำหรับเจ้าหน้าที่ จึงได้แยกที่ทำการหน่วยงานบางหน่วยงาน ออกไปตั้งอาคารสำนักงานขึ้นใหม่ให้เป็นสัดส่วน และและจึงมีสถานที่เพียงพอกับการทำงาน คือ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตั้งอยู่ที่สำนักงานตรงที่ถนนบรมไตรโลกนาถ ติดกับโรงเรียนเทศบาลสาม วัดท่ามะปราง เทศบาลแห่งใหม่ตั้งอยู่ที่ถนนบรมไตรโลกนาถ สอง หลังห้างแม็คโคร ตั้งอยู่ในพื้นที่ประมาณ เจ็ด ไร่ สาม งาน แปดจุดเก้า ตารางวา เป็นที่ดินของเอกชนที่บริจาคให้ก่อสร้างสำนักงานเทศบาล คือ บริษัทวังจันทร์ธานี จำกัด ใช้เป็นที่ปฏิบัติงานของหน่วยงานที่ย้ายมาจากสำนักงานเดิม ได้แก่ สำนักปลัด กองวิชาการและแผนงาน กองสวัสดิการสังคม สำนักการช่าง สำนักการคลัง สำนักการศึกษา กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ยกเว้นสำนักทะเบียนราษฎร์ กองการประปา และงานรักษาความสงบเรียบร้อยและมั่นคง งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดวงตราเทศบาลนครพิษณุโลกนั้น เป็นรูปช้างออกศึก ภายในเส้นรอบวงเป็นรูปกษัตริย์ทรงช้าง โดยถือเอาสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถี มีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชา